กิจกรรมวันกำนันผู้ใหญ่บ้านปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ที่หอประชุมอำเภอปราณบุรี ได้จัดให้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีนายปรีดาสุขใจในอำเภอปราณบุรี เป็นประธานในพิธีทำบุญเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น มีหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนันเข้าร่วมพิธีสำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้จะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และได้มีการกระทำพิธีทางสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมพิธีและผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูป จากนั้นประธานได้อ่านสารนายกรัฐมนตรี สารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และสารของอธิบดีกรมการปกครอง จากนั้นประธานในพิธีได้มอบประกาศเกียรติคุณ และเงินรางวัลให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่นายพยุงคูณทวี ได้รับรางวัลชั้นที่หนึ่งผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลปราณบุรี นายสอนพรหมชัยชนะได้รับรางวัลชั้นที่หนึ่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองตำบลปราณบุรี นางชวนพิษม่วงสดได้รับรางวัลชั้นที่หนึ่งสารวัตรกำนันตำบลหนองตาแต้ม และนายรุ่งโรจน์จิตแจ่มได้รับรางวัลชั้นที่หนึ่งเป็นสารวัตรกำนันตำบลหนองตาแต้ม จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาจัดให้มีการแข่งขันกีฬาฟุตบอลหกคน และการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน ทั้งนี้เพื่อสร้างความรักและความสามัคคีให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน โดยเฉพาะกีฬาพื้นบ้านสร้างความสนุกสนานได้เป็นอย่างมาก โดยจัดให้มีการแข่งขันประกอบด้วยการแข่งขันวิ่งท่อ การแข่งขันอุ้มลูกโป่ง การแข่งขันวิ่งเปรี้ยว การแข่งขันวิ่งกระสอบ การแข่งเตะปี๊บ การแข่งขันตีกอล์ฟและอื่นๆอีกมากมาย และช่วงกลางคืนมีการสร้างสรรค์และรับประทานอาหารร่วมกัน โดยมีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมและมอบรางวัลอาทิสจในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และสจในพื้นที่อำเภอปราณบุรี โดยผลการแข่งขันทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ตำบลเขาน้อย รองอันดับหนึ่งตำบลเขาเจ้า และรางวัลชนะเลิศได้แก่ตำบลวังพง ได้รับถ้วยรางวัลจากท่านในอำเภอปราณบุรี สำหรับการจัดกิจกรรมเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นการกลับมาจัดครั้งแรกหลังจากที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ไม่ได้จัดมานานกว่า สาม ปี ทั้งนี้เพื่อเป็นการร่วมกันทำบุญให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เสียชีวิตไปแล้ว และเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่รับตำแหน่งในปัจจุบัน